เอานายคนใต้เหรอ เอาไม่ได้ยินแล้ว
เวท เวท อันนี้คือปืน คือปืน มีแปด โอ้ยตอนนี้มันตึง ตามมา
นายเป็นคนจังหวัดอะไรนี่
จังหวัด สงขลา
โอ้เรานครศรีธรรมราช
อ๋อ ได้ถูกต้อง หาที่แอบก่อนหาที่แอบอย่าขึ้นอย่าขึ้น
โอเคโอเคโอเค
วิ่งวิ่งดูทางเลย ไม่ได้
โอ้เราล้มนาย
เอาไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย เออ
งั้นมันในตานี้อ่อนให้มันเลยอะ
แล้วพวกเราแพ้แล้ว
นายซื้อปืนตามเร็วนะนายซื้อได้ถึงปืนไหน
เรามีทอมสันนี่ 1,500 1,500 1,500หนูว่าไง
ซื้ออีเซอร์ดิเกิลมา นายจะซื้ออะไรก็ได้
โอ้ เราเพิ่งเล่นเราเพิ่งเล่นเราเล่นไม่เป็นเกมนี้
ซื้ออะไรก็ได้เนี่ย นายอยู่ปอไหน
อยู่ปหนึ่ง
ปหนึ่งเฮ้ยเท่ากันเลย
ใช่เหรอ
เราอยู่ปหนึ่งในกี่ปี
7 ปี
เหมือนกัน
อืมเจอเพื่อนแล้ว
นายตามเรามา เราเบอร์หนึ่ง ตามเรามาเราเบอร์หนึ่ง
แล้วมันปีนหน้าต่างยังไงอ่ะ
นายอยู่ไหน เฮ้ยนายเข้าบ้าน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 
เอานายไปไหนอ่ะ เฮ้ยเราตามนายไป
นายเข้าบ้านเนี่ย
มันปีนหน้าต่างยังไงอ่ะ
เดี๋ยว เข้ามา
มันปีนหน้าต่างยังไงอ่ะ โอเคเราปีนไปละ เอ้ยเอ้ย
อัน
เราเจอคนเราเจอคน
เอาทำสันไหมเรา
น็อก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  ข้างหน้ามีคนนึง
ไอ้ชุบก่อนชุบได้ชุบได้
น็อกน็อกน็อกเฮ้ยเราจะตายนาย นาย นาย เอ้ยนายเราน็อก เฮ้ยมันเข้าหลัง
ยิง10กันแล้วไม่เตะ
นาย
ตาด้านนี้อ่อนไปก่อน
เอออ่อนไปก่อน เดี๋ยวเอาจริงแล้วตอนนี้
จริงแล้ว ได้เดี๋ยวซื้อนี่นะปืนใหม่นี่ให้มันคู่ได้สองกระบอกนี่
อ๋อเวกเตอร์นะ
เออนั่นแหละ
เอ้ยเฟี้ยวอ่ะเอ้ยเราตังค์ไม่พออะ
ซื้อมานะ เอาของเราไปก็ได้หนึ่งกระบอกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใน ไม่มีปืนลูกระวังแตกกัน
เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราเล่นอยู่ไกล
ในระวังมันหมอกไป
ๆโอเคโอเค
นั่นนายตามเรามาแล้วกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวตามนายไป
ตอนนี้มันต้องเล่นบนบ้าน
นายไหนอ่ะ
เอ้าแล้วพ่อนายเหรอ
สไนเล่นบนบ้าน
แล้วนี่อะไรอยู่บนบ้าน
ตาม นายมันมีคนขว้างระเบิดมาเดี๋ยวลงไป
เออเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
นายอยู่ด้านบนเดี๋ยวเราลงไป
แล้วมันอยู่ใต้บ้าน
แตกหนึ่งดาว
สวยสวยสวย
ดาว
สวยมากนายสวย สวยงามโอ้นายเดอะแบกว่ะนายโคตรโหดเลย
บอกแล้ว นายซื้อนี้ได้ส่งกระบอกซื้อนะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราซื้อแป๊บนึง
เอาไหมเดี๋ยวเราซื้อให้อีกกระบอกอ่ะ
ไม่เป็นไรเราได้เร็ว เอ้ยมันแยกคู่ไงวะ อ๋อนี่ไง
นายเอากรอบเอาไอ้วอลไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร
เอานี่เราขายเห็ด
นี่เราได้แล้ว
ไปตามเรามา
เอาไปไป
นันนี้เล่นยากเลยนะ วิ่งโดดวิ่งกระโดด
เอาเลย
ดูสเต็ป
อ๋อเหรอ
ไอ้น้อง
ต้องวิ่งโดนเหรอ เราไม่เคยเล่นนะ
ดูสเต็ปไอ้น้อง ว้าว
ดาวดาว ซ้ำเลย เอ้ยระวังระวังมีคนมีคน
ไอ้วอ
สวย เอ้ยเป็นไงอะนายเราโคตรโหดเลยเราใช้ปืนนี้
หัวนาย ไอ้นี่แต่เราพาขึ้นเล้งเอาไหมเล้งทั่วไป
อ๋อ เอ้ยเรา
นายอยู่เล้งอะไร
อันนี้เราเล่นตาสุดท้ายแล้วเราจะไปนอนแล้ว
เป็นบอลล่ะ
ไม่ โอ้ตา
นายเอาเกาะไหม
มีแล้วมีแล้ว แล้วรวยเหรอบ้านนายรวยเหรอซื้อเกาะทิ้งเนี่ยฮะ
นาย นายขาดอะไรบอกเลยนะเดี๋ยวเราซื้อปืนให้
โอเคโอเค thank you
นายชื่ออะไรอะ
ชื่อเซเว่น
นายชื่อเซเว่น
เออเราชื่อเซเว่น แล้วนายอ่ะ
เราชื่อ เราชื่อทีตัวทีตัวเดียว
ทีอ่ะ อ๋อ
แต่ตอนนี้ เราโดนข้างหน้าได้เลย ด้านหน้าได้เลยแต่ว่าจัดการหลังยังไม่ได้ หน้าดาวหลัง
นายไหวไหมนายไหวไหม
ดาว
เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วย สวย ให้นายเก่งจัง
เก็บสามไม่ได้
นายเก่งจัง เก็บ3คนเลย
บางทีถ้ามันตึงมากก็เก็บไม่ค่อยได้
อ๋อ แสดงว่าแล้วแต่จังหวะใช่ไหม ไอวอหลังไอวอ อ้าวไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ตรงรถตรงรถตรงรถฝั่งนายฝั่งนาย สวย เราจะชนะแล้วอีกตาเดียว
เจ็ดคิว เจ็ดคิวชิวๆฮะ
นี่ด่านนี้เราชอบมากเลย
นายซื้ออะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราซื้อให้
เอ้ยเรามีตังค์อยู่ตอนนี้เรามี3,000เลยนะ
เรามี5,000เลยนะ
เอ้ยมีนายมีเยอะจังวะ
เราฆ่าได้เลย
เย้
นายลองดู damage แต่เรา damage มากที่สุดในกลุ่มละ
มันดูยังไงอ่ะ
กดไปที่นั้น กดไปที่ชัยชนะสีฟ้ากับสีแดงนะ
อ๋อ อ๋อเห็นละเห็นละ โอ้ยทำไมนายโหดจังวะ
แล้วก็ กดออก
นายสุดยอดเลยว่ะเรานับถือเลย
เอาไว้เลยเราสอนให้
เฮ้ย รู้จัก Are you okay ไหม
รู้จักเลย
เราเพิ่งมาเล่น Free Fire
เราพอๆกับยูโอเค
เฮ้ยนายรถน็อก ช่วยที
นะ นายชุบไม่ได้
ระวังระวัง มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมโอ้ไม่นะ
ไม่มีจังหวะ
ไม่
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ทีมเราได้คะแนนมาแล้ว
โอ้เพื่อนเราตายรัวๆเลยไม่มีนาย
นาย
ว่ายังไง
อยากเก่งเหมือนเราไหม
อยากทำไงอะ
ไม่ได้ซ้อมอยู่เลยก็ได้เลย
ฮะอะไรนะไม่ได้ยินเลย
คือไม่ได้ซ้อม แบบ ซ้อมงัดหัวที่ไม่ได้ซ้อมเลยนะ
อ๋อ แสดงว่านาย
เล่นเอาเองตามสเต็ป
แสดงว่านายไปฝึกในโหมดฟรีสไตล์ใช่ไหม
ไม่เราไม่เคยฝึกในโหมดฟรีสไตล์
เอ๊ะทำไมนายเท่อย่างวะนายไม่เคยฝึกเลยเหรอนายเรียนรู้เหรอ
ไม่เราไม่ได้เรียนรู้เราปรับไอ้นั้น ปรับ ปรับตัวยิงตัวอะไรให้มันเข้ากับมือ
ล็อก อ๋อ
แล้วก็ให้มันเข้ากับจังหวะ ได้ซื้อปืนคู่นี่
ทำไมนาย เราซื้อแล้วเราซื้อแล้ว
ปืนให้มันเล่นคู่ได้นี่
เราซื้อแล้วนี่เราซื้อแล้ว
โอเคซื้อก่อน
ซื้อเกาะโกนโอเคปะ
ตามมา ตามมาอีกหนึ่ง
อืม
มาในเรื่องโซนสเต็ป เอาอย่างนี้ ตามเรามาวิ่งวิ่งแล้วโดดวิ่งแล้วกระโดด
เอ้ยเราโดนยิง
วิ่งแล้วกระโดดตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอ
ไม่มี <laughs> ในบ้านหนึ่งคน หนึ่ง
ได้ยัง ได้ ได้ยัง หลบ
เดี๋ยวเราชุบเพื่อนก่อนเอ้ยมันมีคนมา เอ้ยเราน็อกเราน็อกเอ้ยนาย ไม่สวย เอ้ยด้านหลังเข้าโอ้ my god เอ้ยเราจะแพ้แล้วนาย
ได้ออกออกออก
ฮะ
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก ดูเพื่อนเรา
อะไรนี่
ไหนดูเพื่อนเรากัน
นี่เพื่อนนายเหรอ จีดหัวแตก เดสเซิร์ตหัวแตกว่ะโคตรโหดเลย
นายทำไมเราเล่นเก่งขนาดนี้ด้วย
ทำไมอ่ะ
ขนาดนี้นี่ขนาดเราไม่ได้ใส่ skin สัก skin หนึ่งเลยนะ
เอ้ยทำไมนายชอบอวดจังเลย เราไม่เคยเติมเลยนะเกมนี้
ไม่ได้ใส่ skin แต่ว่าทำไมเราโหดจังเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเพื่อนนายโคตรโหดเอ้ยปั๊มยาดิเอ้ยเราจะแพ้แล้วไม่ปั๊มยา เอ้ยมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมระวังระวัง
ก็ไม่
สวยสวย
ดับบิวไม่เป็นไร ดับบิวระยะใกล้ไม่ได้
เอ้ยเอ้ย
ใกล้ไม่ค่อย
เอ้ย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  เอ้ยสวยงามนายสุดยอดโอ้โห
ช่วยเราเว้ย
โคตรเก่งเลย
ได้ดูนะเราใส่ MVP เรา MVP แน่เลย
โคตรเก่งเลยโอ้โห โอ้โหเราแรงเราแรง
โอ้โห MVP อะครับน้องๆ
โอ้โหสุดยอดไปเลย ไอ้แต่ damage เราเอ้ย damage เราโคตรน้อยเลย
พี่สบายมา
ไอ้นายเราไปเดี๋ยวเราไปนอนแล้วนาย บ๊ายบาย <laughs>